เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ toyota vigo คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมเติมน้ำมันคอมใหม่ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ toyota vigo อุณหภูมิภายในรถนะคะ ก็อยู่ที่ แปด องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบหก องศานะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ อยู่ที่ สองร้อย นะคะ ก็ถือว่าค่าความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คันนี้นะคะ ก็จะมีถอดคอมออกมานะคะ เปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ คอมทำงานค่ะ ตัวชุดคลัตช์นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ ตัวคอมแอร์เราก็ได้ถอดออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่อยู่ด้านข้างแผงนะคะ ในกระบอกนั้นนะคะ ตัวไดเออร์เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ ก็จะมีแว็กอากาศเติมน้ำยาแอร์นะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ก็อยู่ที่ หก องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบสี่ องศานะคะ เราเดินเบาจอด test กันกลางแจ้งนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งเก้าห้าแปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีถอดกรองแอร์ออกมาเช็คนะคะ หรือว่าเช็คกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ ก็ไม่ฝุ่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็จัดการเป่าฝุ่นนะคะ ลมเป่าให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ของเดิมนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถ Toyota Vigo นะคะ เข้ามาด้วยอาการ ชุดคลัตช์ไม่ทำงานนะคะ ตัวชุดคลัตช์นะคะ เพิ่งเปลี่ยนมานะคะ เจ้าของรถแจ้งไว้นะคะ แล้วก็เจอปัญหาก็คือชุดคลัตช์ไม่ทำงาน เกิดจากการใช้อะไหล่ที่ ไม่ใช่ของเดนโซนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถอดคอมแอร์ออกมานะคะ เปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ แล้วก็ถ่ายน้ำมันคอมเก่า แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนลูกยางโอลิงตรงข้อต่อให้นะคะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่มาตรฐานนะคะ ที่จะจัดลงในงานซ่อมของรถ Toyota Vigo คันนี้นะคะ ก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ ตัวชุดคลัตช์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซนะคะ ก็จะมีตัวกรองน้ำยาแอร์นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็ใช้ เอ็น ดี ออย แปด มาตรฐานเดนโซเหมือนกันนะคะ จัดเป็นเซตอะไหล่มาตรฐานนะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Vigo นะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Toyota Vigo นะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ รถ Toyota Vigo นะคะ หลังจากที่จัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ความถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะคะ ก็ไม่มีน้ำมันคอมเก่านะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ เช็คกรองแอร์ของรถ Toyota Vigo นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์ก็ค่อนข้างห่างนะคะ แล้วก็มีฝุ่นนะคะ อุดตันนะคะ กรองแอร์นะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ช่างก็จัดการเป่าฝุ่นให้นะคะ ก็ใช้ตัวของเดิมนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ ประกอบเกะให้เรียบร้อยนะคะ